สัปดาห์นี้เตรียมรับมือฝนฉ่ำก่อนเจออากาศเย็น ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ อุณหภูมิลดฮวบ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส หนาวแรกแห่งปีมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาอัปเดตสภาพอากาศทั่วไทยประจำวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ ว่าสัปดาห์นี้จะต้องเตรียมรับมือกับอะไรบ้าง ต้องการเช็คสภาพอากาศแบบด่วนสั้นๆ กระชับ เข้าใจง่าย คิดถึงช่อง สายลมและแสงแดด ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เนื้อหาวันนี้มี สอง ช่วง ช่วงที่ หนึ่ง เช็คสภาพอากาศรายวัน ช่วงที่ สอง เช็คสภาพอากาศประจำสัปดาห์ เรามาเช็คสภาพอากาศประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ ตอนนี้บ้านเราก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยตอนบนนะคะ ส่วนภาคใต้เนี่ยมีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่เลยค่ะ แถมยังมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะจ๊ะ เนื่องจากลมตะวันออกกับลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทย ประเทศไทยและทะเลอันดามันอยู่ค่ะ ก็ต้องขอให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางภาคใต้ ระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก แล้วก็ฝนที่ตกสะสมกันด้วยนะคะ รวมถึงเพิ่มความระมัดระวังเวลาเดินทางสัญจรผ่านบริเวณที่มีน้ำท่วมขังในช่วงนี้ด้วยค่ะ สำหรับทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยนะคะ คลื่นจะสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ แต่ถ้าเป็นบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรเลยทีเดียว ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ และที่หลายคนเป็นห่วงเรื่องพายุนะคะ ตอนนี้พายุดีเปรสชันที่อยู่ทางตะวันออกของฟิลิปปินส์เนี่ย ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนเฟิงฉันแล้วค่ะ แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ คาดว่าช่วงวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ จะเคลื่อนผ่านตอนบนของฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนค่ะ จากนั้นช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ตุลาคม พายุจะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไหหลำ ประเทศจีน แล้วก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเลยค่ะ พายุลูกนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยเราอย่างแน่นอนค่ะ สบายใจได้เลย